อ่ะเดี๋ยวดูข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวดูเบิ้ลตัวเปล่าก่อนแล้วกันนะครับเบิ้ลตัวเปล่านะ เบิ้ลตัวเปล่านะครับอันนี้เทอร์โบ44นะ boost ติดที่เท่าไหร่ รู้สึกว่าเข็ม boost นะครับจะขยับที่ประมาณ 3,300 3,400 3,500 นะ ดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับ RPM เห็นไหม44ลูกนี้นะครับ boost ขยับที่ประมาณ 3,500 โดยประมาณนะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเทอร์โบของแต่ละรุ่นนะตัวนี้เป็น44นะครับ ขยับประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีนะแต่ว่าให้เห็นข้อแตกต่างเฉยๆนะเดี๋ยวมาดูตอนขับครับว่า boost ติดประมาณเท่าไหร่ ครับดูนะครับ ติดยังเนี่ย ที่ประมาณ 2,000 เท่าไหร่อ่ะเอาเกียร์3แล้วกัน ที่เกียร์3นะครับตอนนี้รอบ 2,300 เนี่ย 2,000 boost ก็ติดแล้วนะครับสำหรับ44ลูกติดรถ ลูกนี้นะครับ 2,700 2,800นะครับก็ยังมีกระดิกกระดิกลอยๆนะนี่ครับ เห็นไหม อันเนี้ยนะครับ boost ลอยๆมารอบประมาณ 3,000 เนี่ยถ้าคันเร่งเยอะหน่อย boost ก็เดิน นะครับสำหรับ 44 ลูกนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้ซัดนะเดี๋ยวขอแบบว่าช่วงซัดรวบคันเร่งหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยว แบบลาก3แล้วดึง4ดูนะครับว่าบูทมันพับยังไงเท่าไหร่นะ เพื่อนๆดูเดี๋ยว ตอน F5 ผมก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ ลาก3นะ ประมาณนี้ครับสำหรับ44นะครับเดี๋ยวพอขึ้น F55 พลังใบส้มนะเดี๋ยวมาดูข้อแตกต่างนะครับว่าได้เสีย กว่ากันตรงไหนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง F5 พลังใบส้มไปเสร็จนะครับใน 1.9 นะเดี๋ยวมาดูว่า จี๊ดแค่ไหนนะครับว่ามีข้อแตกต่างกับ ลูกติดรถที่เป็น 44 มิลมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับข้อแตกต่างในจังหวะการขับใช้งานบ้างนะแบบขับธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับจังหวะบูทติดเหมือนกันไหมนะครับ อันนี้เกียร์2ครับ เข็มก็เริ่มกระดิกแล้วนะ 3เลย เนี่ยเข็มก็ลอยขึ้นมาแล้วนะครับ เกียร์สี่ จังหวะเกียร์สี่ลอยๆครับ คันเร่งนิดเดียวนะครับที่รอบ 2,500 2,500 2,600เนี่ยจะเลาะบูชจะเดินแล้วนะครับ รวบคันเร่งนิดนึงนะ โอเคเข้าเกียร์5เลย ครับ นะครับจะไป ทรงการขับใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับก็บูชก็จะมีให้ใช้อยู่นะครับเนี่ย6เลยเกียร์6เกียร์6ครับ แล้วก็ขับแบบลอยๆชิวๆครับ ก็ตามรอบนะครับผมว่า ในย่านการขับใช้งานเนี่ยความแตกต่างไม่ได้มีอะไรดีกว่าหรือ แย่กว่ากันสักเท่าไหร่นะผมว่าใกล้ๆเคียงกันนะครับสำหรับ 4 4 กับใบส้มลูกนี้นะ เดี๋ยวผมขอแบบซิ่งเลยนะ
เฮ้ย เอาเรื่องนะ
ก็ได้เร้าใจอยู่นะ
อ่า